เอาละก็กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับในคลิปนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นในเรื่องของตัวละครเตียวเลี้ยวนะขอรับแต่จะมาเก็บอาวุธ ขั้นสุดยอดของเตียวเลี้ยวกัน เข้าไปเลยขอรับฟรีโหมดและเลือก การต่อสู้ที่ปราสาทเหอเฟยนะขอรับศึกเหอเฟยนั่นเองนี่เลยเข้าไปเล่นฝ่ายวุยก๊กนะขอรับและเล่นในโหมด chaos หรือโหมดระดับนรกนั่นเอง ในคลิปนี้จะเล่นสองจอยนะขอรับแต่เล่นคนเดียวตัวแรกลีโป้ตัวที่สอง เตียวเรียวนะขอรับแหมอยู่นี่เองเข้าไปเลย เอาละ อ่ะเดี๋ยวไปใส่ ม้าของเตียวเรียวก่อนนะครับนี่เลยต้องม้าตัวนี้นะขอรับ skill ของม้าตัวนี้คือหลังจากจบด่านเราจะได้อาวุธหนึ่งชิ้นอันที่สองก็ก็คือ ระหว่างที่เราขี่มูโซจะเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะขอรับ ไปเอาไปรอเลย ส่วนลีโป้นะขอรับต้องม้าตัวนี้เท่านั้น ดู skill กันเลยนะขอรับอันแรก ขนาดวิ่งอยู่สามารถปัดป้องลูกธนูได้อันที่สองจบด่านจะได้ม้าหนึ่งตัวไปสุ่มเอา สาม มูโซเพิ่มอยู่ตลอดเวลา สี่เพิ่มพลังทะลุทะลวงแบบมหาศาลขณะที่ศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มๆแล้วในส่วนของอาวุธที่เราจะไปหานะขอรับนี่ ไอ้ร้อยไม่ร้อยไม่สำคัญนะขอรับแต่สำคัญอยู่ที่ว่าอาวุธต้องมีสามสิ่งนี้ติดอยู่นะขอรับ Air Wave มูโซขั้นสุดยอดแล้วก็ Flag นะขอรับแน่ ส่วนอาวุธร้อยที่ไม่มีสามสิ่งนี้ก็ ไม่น่าเล่นนะขอรับ <laughs> ตามนี้เนาะ เอาละ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ไปด่านนี้เป็นด่านที่จบไวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็การที่จะได้รับอาวุธมา
We shall cut them
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเตียวเลี้ยวไปหลบกัน
Just hold out until
อ่าโอเค การที่จะได้รับอาวุธเพิ่มนะครับเราต้องทำภารกิจให้ครบสามภารกิจนะครับภารกิจหนึ่งภารกิจเท่ากับเราได้หนึ่งอาวุธนะครับถ้าเราทำสำเร็จนะนะและด่านนี้เป็นด่านที่นิยมเล่นกันมากที่สุดเพราะว่า มันจบไวแล้วก็สามารถจบภารกิจ ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือด่านนี้แหละดีที่สุดส่วนของ Air Wave คุณสมบัตินะขอรับเวลาโจมตีจะเปล่งคลื่นพลังออกมาโจมตีรอบๆส่วนมูโซขั้นสุดยอดก็ที่บอกอยู่มันสามารถใช้ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดโดยที่ไม่ต้องรอให้พลังแดง ส่วนแฟตนะครับก็คือคล้ายๆกับติดคินั่นแหละ ก็คือจะโจมตีแรงขึ้น สามารถโจมตีพลทหารได้ในครั้งเดียวตายในครั้งเดียว ส่วนพวกแม่ทัพนี่ก็ ถ้าโดนไปจุกเหมือนกันนะครับ หมายถึงเลือดมันจะลดวูบวาบวูบวาบเลย ประมาณนี้ สามสิ่งนี้แหละที่เราจะต้องตามหา แต่ตอนนี้เล่นซุนกวนก่อนเลยนะขอรับนี่โดนไปโชโชอาติดแฟตไปหนึ่งทีนะครับ โดนไปอีก อุ้ยติดแฟตอีกหนึ่งที โอ้โหอะไรกันนี่ โอ้โหอุ้ยตายไหมตายไหมเฮ้ยเกือบตายอื้อได้ของดีพอดีนะครับไหเหล้านี่ไง คุณสมบัติของแฟลตนะครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดนี่แหละสามสิ่งที่เราจะต้องตามหานะครับ เย่ เอาแมลงสาบว่ายน้ำก่อนแมลงสาบในตำนานนี่ฉายาอีกหนึ่งฉายาของลิปโป้นะครับ <laughs> ว่ายน้ำครับเรียบร้อยภารกิจ ครบไหม งอครบสามภารกิจเลยเว้ย จัดว่าถือว่าเราได้อาวุธสามชิ้นนะครับสำหรับลิปโป้ ส่วนเตียวเลี้ยวนี่จะได้สี่ชิ้นเพราะว่า ขึ้นมาที่มี skill การหาอาวุธนั่นเอง แปดสิบแปดไม่เอา แปดสิบหกไม่เอาเก้าสิบสามโอ้โหไม่ดีเลย เดี๋ยวเร็ว จัดมาขอของดีๆนะ โอ้โหอันแรกมาก็ไม่ดีแล้วอะอะไรกันนี่เฮ้ยเก้าสิบสี่ เฮ้ยแอร์เวฟว่ะโอ้มูโซเขาสุดยอดแล้วก็แฟลกนะครับโอ้โหจัดว่าแจม และอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาเวลาเราโจมตีใส่หนักๆแม่ทัพศัตรูเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโอ้โหจัดว่าแจมโอ้โห อาวุธไม่ถึงร้อยไม่เป็นไรนะครับ ส่วนอันนี้เก้าสิบหกไม่เอา อันนี้แปดสิบหกเอ้ยแปดสิบเก้า แปดสิบสี่ โอ้ไม่แจ่มเลย อ่าไปดูในส่วนของม้ากันแล้วไปดูในส่วนของม้ากัน เฮ้ยเกือบดีเนี่ยตัวเนี้ยแต่ไม่ดีนะขอรับ ก็ทำการ ปลด มันทิ้งไปเลย แล้วก็เซฟ เอาละเอาละ ไป จะได้ไปลุยในเรื่องของเตียวเลี้ยวนะครับฮ่าฮ่าฮ่า มาไปเล่นกันอีกสักรอบนึงทดสอบอาวุธใหม่ของเตียวเลี้ยวนะครับ มาเตียวเลี้ยว แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนำโชคไปด้วยนะครับนั่นคือ เล่าปีนั่นเองตัวนำโชค <laughs> เอาละ เราเปขึ้นมาตัวนี้ไปเลยเอาไปเลยยกให้นะครับ ไป แล้วก็ไปรอเลย แต่ส่วนของเตียวเลี้ยวมา เปลี่ยนอาวุธกันก่อนอาวุธเขียวนะครับอาวุธขั้นที่สอง ผมว่าอาวุธขั้นที่สองนี่ มันจะโจมตีกว้างกว่าอาวุธขั้นที่สามนะความรู้สึกของผมนะแล้วก็มาตัวนี้ไปเลย ท่านจอมยุทธคิดเห็นว่าไงอาวุธขั้นสองผมว่าดีกว่านะ เอาละไป เอาเราปีไปหลบนะครับ เออมาครับสองจอยเอ้ย หาที่หลบให้เล่าปีก่อน ไปไปไปอ่ะนี่ไงทางขึ้นขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยท่านเล่าปี ผู้นำของโจ๊กเกอร์ อ่าละส่วนเตียวเลี้ยวเราก็ไปกันเลยนะครับโอ้โห cutscene ไม่ดู เอ้ยจะผ่านไหมเนี่ยภารกิจเนี่ย โอ้โหทางระยะไกลด้วยนะครับโอ้โหไม่เหมือนลิโป้เลยลิโป้มันจะอยู่อีกจุดนึงมันจะไปได้อย่างไวนะครับ ไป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  เฮ้ยกระโดดข้าม เอ้าติดเฮ้ยเดียวเออ มาโถเออมันคนละทางกับลิโป้ <laughs> เออวิ่งไกลแน่เลยวิ่งไกลวิ่งไกลงานนี้วิ่งไกลนะครับ จัดไปนะครับ โอ้ยภารกิจจะจบไหมเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ย ภารกิจไอ้ด่านนี้มันคือมันก็แค่ปกป้องจุดสามจุดนะขอรับไม่ให้ถูกทำลายก็แค่นั้นเองแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราปล่อยเวลาล่วงเลย มากไป มันก็จะทะลุทะลวงป้อมปราการเราได้นั่นเองนะครับ เอาละมามีหัวฉิงอยู่หนึ่งอันนะครับหัวสิงหัวสิงนะติดมาจากภาคห้านะผมเลยเรียกติดปากไปเลยเอาละมาซุนกวนเฮ้ยโจโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่เร่งเครื่องไปเลยนะครับเป็นไงซุนกวนนี่โอ้ โดนแฟดเข้าไปโอ้โห โง่ เอ้ยทำไมตอนเล่นรอบๆทำไมมันไม่พิ้วขนาดนี้นะ <laughs> เออนี่ครับเห็นไหมเหมือนมันจะโจมตีกว้างกว่านะอาวุธขั้นที่สองอะอาวุธเขียวอะ เห็นไหมล่ะ ภารกิจ ครบไหมครบไหมอีกหนึ่งอีกหนึ่งเย่โอ้โหครบว่ะ เอาละไปลุ้นกันนะครับลุ้นทั้งม้าลุ้นทั้งอาวุธเพราะว่ามีตัวนำโชคมาก็คือเล่าปีนั่นเอง ไปเจเรียวนี่ภารกิจครบสามโอ้โหอะไรกันนี่ เก้าสิบสามเฮ้ยมีแค่เว็บ เออไม่เอาอ่ะไม่อ่ะ โอ้โหไม่เอาโอ้โหไม่ดีเลยนะขอรับ เราปีว่าไง ดีไหม เฮ้อเก้าสิบเอ็ด มีแค่มูโชอย่างเดียว ไม่เอาตัดทิ้งแม่งหมดเลย ลุ้นม้ากันดีกว่า เฮ้อมาไม่ดีเลยอะไรกันนี่ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอรับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้ยเย่